สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้มีของใหม่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลย ชุดนี้นะคะ GLD01 นะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วเราออกมาเป็นกล่องใหญ่ๆเนาะ แต่คราวนี้ออกมาเป็น deck บ้าง ซึ่งแบบข้างในก็เป็นการ์ดที่แบบคล้ายๆกล่องคราวที่แล้วเลย แต่เดี๋ยวจะมีอะไรแปลกใหม่และพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ คลิปนี้เราจะมารีวิวชุดนี้กันนะคะ GLD01 นะคะ นี่เป็นกล่องแบบนี้เลย สุดเท่เลยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นขนาดมินิของเซตที่แล้วนะคะ ก็คือเซตที่แล้วมันออกเป็นกล่องใหญ่เนาะ เป็น GLD01 นะคะ แต่อันนี้เป็นกล่องขนาดเล็ก ก็คือมีเฉพาะ deck อย่างเดียวนะคะ นี่เป็นกล่องนี้เลย ลายเลนเลยนะคะ ซึซึกาโมริเลนนะคะ ก็คือจะข้างในเนี่ยจะประกอบด้วย Shadow Paladin ทั้งหมด 37 ใบด้วยกัน นี่จะมีอะไรบ้างนะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ มา นี่แกะให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือข้างในนี้นะคะ จะประกอบด้วย Shadow Paladin ที่แอบบอกเมื่อกี้ 37 ใบ และมีการ์ดแถมให้ด้วย การ์ดแถมเยอะมากเลยนะ ต้องบอกว่าแถมกันแบบอลังการงานสร้าง 13 ใบด้วยกันเลย ว้างั้นเดี๋ยวมาเริ่มมาดูดีกว่าค่ะว่า แต่ละอันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือเทคความสามารถชุดนี้นะคะ ก็คือจะเหมือน Shadow Paladin จากชุด LD01 คราวที่แล้วนะคะ งั้นแอร์จะไม่อธิบายให้เพื่อนฟังละกัน เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ในชุด GLD01 เนาะที่เป็น box set ในนั้นจะอธิบายความสามารถเอาไว้หมดแล้ว แต่อันนี้จะให้ดูว่าแต่ละแบบมีกี่ใบบ้างละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูความสามารถของเกรด 4บ้างดีกว่า มา อันนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ นี่เลย Buster Dark Diablo ให้2ใบด้วยกัน มีฟอยล์แวบๆแวบๆ1ใบกับธรรมดา1ใบนะคะ แล้วก็ชุดนี้นี่เกรด 4นะคะ แม่ทัพของเรา มังกรทมิฬ Phantom Buster Diablo ให้2ใบด้วยกัน ต่อมา ตัวนี้ จอมเวทมินผู้ยิ่งใหญ่ แบทแฮมคานะคะ มี2ใบ ต่อมา โลนอกลีด แม็กคิวนะคะ มี2ใบ ต่อมา เอาเกรด2มาก่อน เกรด2นะคะ นี่ สตรีแห่งราตรีมืดมิดมาหา ให้2ใบด้วยกัน นี่อัศวินแห่งสิบเลือดโดลินมี2ใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นเกรด1แล้ว Dark Heart Trumpeter นะคะมี2ใบ อัศวินแห่งศึกอันหนักหน่วงคอดัสนะคะก็มี2ใบเหมือนกัน แม่มดน้อยกะโหลกเนวาน2ใบนะคะ ปราทมินชาลอน2ใบ แล้วก็ทิกเกอร์อย่างละ4ใบนะคะ ฮาวโอนะคะ4ใบ รีเวนเจอร์อันเดดแองเจิล4ใบ อัศวินผู้ก้าวกระโดดลีกันลูมิน่า4ใบ เฟรดบันนะคะ4ใบ และสุดท้ายตัวเริ่มนั่นเองฟูเบลเบฟนะคะ1ใบ นะแล้วสำหรับคนที่อยากเล่น deck นี้นะก็ง่ายนิดเดียวนะคะก็คือแค่ซื้อชุดนี้นะคะ2กล่องก็เล่นได้เลยครบอย่างละ4แถมมีการ์ดเกินไปเป็นสำรองให้ deck อื่นๆหรือแบบเผื่อเปลี่ยนเผื่อหายได้เลยมางั้นทีนี้เรามาดูการ์ดแถม13แบบกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรและความสามารถจะเก่งกาจขนาดไหนนี่เริ่มต้นที่ใบนี้เลย เทพยมโลกคุกน้ำแข็งโคคิวทัสเนกาทีฟนะคะนี่แห่ง แกลนบูนั่นเอง นะนี่ความสามารถ active นะคะ vanguard 1ครั้งใน1 turn Counter Blast 1นะคะแล้วก็นำการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณลง drop zone ถ้า heart คุณมีคำว่าโคคิวทัสในชื่อการ์ด เลือกการ์ดจาก drop zone ของคุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard นะคะจากนั้น unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ ที่มีคำว่าโคคิวทัสในชื่อการ์ด เลือกการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone ของคุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นได้รับพลัง 4,000 บวก 4,000 จนจบ turn นะคะ โอ้ถ้าเกิดเท่ากับว่าถ้าเกิดเรา call โคคิวทัสเนี่ยจะได้แถมอีก1ใบเลยนะคะสุดยอดเลย ต่อมา เป็น Neo Nectar นะคะ มังกรพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ Multivitamin Dragon นี่ ความสามารถ auto vanguard นะคะ เมื่อ unit ของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard เลือก unit ใบอื่นของคุณที่มีชื่อเหมือนกับ unit นั้น ไม่เกิน 3 ใบ unit ทั้งหมดที่เลือกนั้นได้รับพลังบวก 5,000 นี่เพิ่มพลังนะคะ บวก 5,000 เลย ต่อมา นายพลเรือไหมสวรรค์โซคาเตสนะคะ แห่ง Aqua Force ความสามารถ auto vanguard นะคะ Counter Blast 1 เมื่อ unit ของคุณโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นั้น สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายนะคะ unit นั้นจะได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ โอ้บวกพลังให้เพื่อนด้วยนะ ต่อมา Angel Feather นะคะ Holy Celestial Michael นะคะ ความสามารถ Active Vanguard 1 ครั้งใน 1 turn Counter Blast 1 นะคะ ถ้า Heart ของคุณมีคำว่า Celestial ในชื่อการ์ด นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณลงช่อง Damage Zone เลือกการ์ดที่หงายบนช่อง Damage Zone 1 ใบ แล้วก็ call ลงช่อง rear guard นะคะ เลือกใบนั้นแล้วก็ call ลงช่อง rear guard ถ้าบนช่อง Damage Zone ของคุณมีการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ Heart คุณหงายหน้าอยู่ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ได้รับพลังบวก 5,000 โอ้ ไปต่อยอด combo กันได้เลย ต่อมา มังกรบัญชาการพายุสีน้ำเงิน Admiral Maelstrom นะคะ แห่ง Aqua Force อีกแล้ว ความสามารถ auto vanguard นะคะ 1 ครั้งใน 1 turn Counter Blast 1 แล้วก็เลือกการ์ดที่คว่ำอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ 1 ใบ แล้วก็หงายหน้าการ์ดนั้นนะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นั้น และถ้า Heart ของคุณมีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ เลือก rear guard ของคุณ ของคู่แข่ง 3 ใบ คู่แข่งเลือก rear guard เลือก retire rear guard ตัวเอง 1 ใบ ตามจำนวนการ์ด ที่มีชื่อว่ามังกรบัญชาการพายุสีน้ำเงิน Admiral Maelstrom ที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ จาก rear guard ที่ทั้งหมดที่ถูกเลือกนะคะโอ้ ก็คือ ง่ายๆคือเราเลือก 3 นะคะ แล้วเขาอะเลือก retire ตามจำนวนไอ้ตัวเนี้ยที่มันหงายหน้าอยู่ใน G Zone โอ้ถ้ามีหงายหน้าเยอะๆนี่ retire ได้ทั้ง 3 ใบเลยก็มีสิทธิ์นะคะ ต่อมา หัวหน้าหน่วยทหารเสือแห่งดอกลิลลี่สีขาวเซซิเลีย แห่งเนโอเนกตานะคะ ความสามารถ Active Vanguard 1 ครั้งใน 1 turn Counter Blast 1 แล้วก็เลือก retire rear guard ที่มีคำว่าทหารเสือในชื่อการ์ดของคุณ 2 ใบ ถ้า heart ของคุณมีคำว่าเซซิเลียในชื่อการ์ด เปิดดู 5 ใบบนสุดจากกองการ์ด ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าทหารเสือไม่เกิน 3 ใบ จากที่เปิดดูทั้งหมดนะคะ แล้วก็ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำกัน จากนั้นสลับกองการ์ดเลย เปิดได้ 3 ใบเลยเนี่ย ต่อมา Silver Thorn Dragon Master Mystic Lucia นะคะ แห่งเพลมูน ความสามารถ Active Vanguard นะคะ 1 ครั้งใน 1 turn เลือก rear guard ของคุณ 2 ใบ นำเข้าสู่ soul นะคะ ถ้า heart ของคุณมีคำว่าลูเคียในชื่อ soul charge 2นะคะ เลือกการ์ดที่มีคำว่า Silver Thorn ในชื่อการ์ดจาก soul ของคุณ 2 ใบ call ทั้งหมดลงในช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำกัน ว้าว เรียกจาก soul แล้ว ต่อมา Prism Duo ในตำนาน เทคคาเลียนะคะ แห่งเบอร์มิวดา auto vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือก rear guard ของคุณ1ใบ และนำกลับเข้าขึ้นมือคุณนะคะ ถ้า heart ของคุณมีคำว่า Prism ในชื่อการ์ด เลือกการ์ดบนมือคุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn ถ้า heart ของคุณมีคำว่าดูโอในชื่อการ์ด ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่ถูกนำกลับขึ้นมือ ด้วยความสามารถนี้จากกองการ์ด แสดงและนำขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ดนะคะ ว้าว หาของได้ง่ายๆเลย ต่อมา สัตว์ร้ายกาจ สัตว์ร้ายการอวกาศ Upheaval เปกาซัสนะคะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ถ้า heart คุณมีคำว่าโครโนเจ็ตในชื่อการ์ด คู่แข่งนำ rear guard ทั้งหมดของตัวเอง ไปไว้ใต้กองการ์ดตัวเองนะคะ จากนั้นคู่แข่ง call การ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดตัวเองจำจำนวนการ์ดที่ถูกนำไปไว้ใต้กองการ์ดด้วยความสามารถนี้ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ว้าว เซตสนามใหม่หมดเลย ต่อมา ปาฏิหาริย์แห่งลูน่าสแควร์คลิฟฟอร์ดนะคะ แห่งเพลมูน ความสามารถ auto vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul คุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard นะคะ และ unit นั้นได้รับพลังบวก 2,000 เลย ต่อมา ตัวนี้เท่เลยนะคะ มังกรจักรพรรดิพิชิตสวรรค์ Dragonic Overlord The Ace นะคะ แห่งคาเงโร่เลย ความสามารถ Active Vanguard Counter Blast 2 นะคะ เลือกการ์ดที่ชื่อตัวมันเองนี่แหละ ที่คว่ำอยู่บนช่อง G Zone ของคุณ1ใบ และหงายหน้าการ์ดนั้นนะคะ ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G Zone ของคุณมี2ใบหรือมากกว่า จนจบ turn unit นี้ drive -1นะคะ และได้รับความสามารถ auto vanguard 1ครั้งใน1 turn เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณ1ใบ และเลือกทิ้งการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อ บนมือคุณ1ใบ จนจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ stand unit นี้ และได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้จ่ายค่า cost ความสามารถนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้อีกจนจบ turn วงเล็บไว้นะคะ ก็คือความสามารถนี้ได้1ครั้งเพียงใน1 turn เท่านั้นเนาะ ต่อมา ตำนานรองเท้าแก้ว อมอริสนะคะ แห่งเบอร์มิวดา auto นะคะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard เลือก rear guard ของคุณไม่เกิน2ใบ นำกลับขึ้นมือ ง่ายๆเลย และใบสุดท้ายนะคะ ร่างอวตารแห่งวิญญาณวีรชน วิษณุ แห่งนารุคามินี่เอง ความสามารถ auto vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง ตามจำนวน rear guard เผ่า Noble ของคุณนะคะ และ bind การ์ดนั้นในสภาพหงายหน้า ถ้า unit นี้ที่ถูก retire ด้วยความสามารถนี้ มี 3 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ critical บวก1จนจบการต่อสู้เลยเนี่ยก็ทั้งหมดก็เป็นชุด GLD 01นะคะ ก็คือมีทั้ง Shadow Paladin และการ์ดแถมที่เป็นเกรด 4อีก 13 ใบด้วยกัน ว้าว สุดยอดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว GLD01 กับการ์ดที่แบบโหเป็น ชาโด พาลาดิน ทั้งหมด 37 ใบเลยนะคะ ก็คือแบบสามารถเอาไปเสริม deck เก่าที่มีหรือไม่ก็เพื่อนๆสามารถซื้อ 2 กล่องนะคะ ก็สามารถได้ครบอย่างละ 4 แล้วก็แถมได้เกินด้วย แล้วก็ไปเล่นได้เลย และแถมด้วยการ์ดแถมอีกตั้ง 13 ใบแน่โหเยอะมากเลยนะคะ เกรด4นี่แบบใครเล่น clan ไหนนี่แบบ เอาซื้อไปจับจองได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากได้การ์ดเหล่านี้ไปครอบครองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop นะคะ หรือไม่ก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ vgcardshop.lnwshop.com เข้าไปดูได้เลยเป็นแคตตาล็อกออนไลน์นะคะ นะโอเค แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการรีวิวในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของแอร์แล้ว ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย